เราสะัสดีทานผู้ส้มวันนี้เขามีการรายงานเกี่ยวกับโครงการก่อสร้สางรถไฟเล่าจีนเึ่งหว่าในปัจจุบันนี้ยิงตามแหล่งข่าวได้งานว่าเพิ่นมีการว่างล่างรถไฟแต่นครวังมิ่งจันทร์จนหอดไซเดนเล่าจีนถือว่าก่อสร้สางเร็จเป็นทีหอยแล้ว่อยแล้วและก็มีการก่อสร้สางโดยขนาดล่างของรถไฟเป็นความกวงอยู่ที่1.43หาเมตรซึ่งเป็น ล่างขนาดมาตรฐาสนสากลและซ้ำห้องความไว้ได้สูงถึง2หอยกิโลเมตรต่อสม,มูจากน้ำใสปกติแมน1นหอย6กกิโลเมตรต่อสม,มูทท่านผู้ชมจากท่านผู้ชมอีกตามในงานข่าวจากสโนโลาาในรายงานข่าวกราได้ขังวันที่เก่าเดือน6ปี2 0 2 1เกี่ยวกับการวางร่างรถไฟลาวจีนในระยะทาง4 1 7กิโลเมตร ถือว่าได้สำเร็จหอยการบางร้างรถไฟเหล้าจีนป็นระยะทาง4 17กิโลเมตรจากต้นทางทีนครวิ่งจันทร์ผ่านหลวงบะบางผ่านล้งลำท่าบเต้นถึงปลายทางไซาแดนยูนานานของซอปจีนที่ว่าได้สังสำเร็จ1 0 0เ,เปอร์เซเร็นทีมหอยแล้วซึ่งว่าเป็นเส้นทางที่มีขนาด ล่างความก่วงอยู่ที1.43หาเมตรเป็นล่างมาตรฐานสากลสามารถห้องรับความไวสูงได้แล้วก็มี3 1สถานีรวมทั้งหาสถานีลักด้วยแล่นผ่านอุมโมงค์76แห่งที่มีความยาวรวม1 9 5 7 8กิเโลเมตรแน่ขัว1หา1แหง่ง ที่มีความยาว67.1 5กิโลเมตรเงินลงทุนประมาณ6,800ล้านดอลลาร์หาคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ2 3 8 0 0 0้านบาทแล้วก็สามารถเสื่อมต่อระบบรถไฟจีนไปเที่ยว12 0 0 0หน้าแล้วสามารถไปต่อที่เมืองคุนมิงซึ่งเป็นเมืองเอกของมุณฑลยูนนานเป็นไปตามโครงการ ฮาร์ฟฟิกคอริดอรซึ่งว่าเป็นโครงการระวางแนวความคิดหนึ่งแถบหนึ่งสินทางของโซโปจินและยุทธศาสตร์ของโซโปรปลาวในการหันเปลี่ยนจากประเทศที่มีทางออกสู่ทะเลให้กลายมาเป็นนุดก้างของการขนส่งทางบกตะเทียวหูดีน้ำกันวาเึ่งเป็นวาพญาตสถานการณ์ของโควิดตบบาด แต่ว่ารถไฟแล้วจีนก็อดำเนินไปตามแผนที่ได้กำหนดไว้ตามจุดประสงค์เป่าไม้แมนเพนจะมีการเปิดในวันที่สองทันว่าซึ่งเป็นวันศา,ศาสตร์ของโซโปปเลาอิงตามการในง,งานข่าวได้แจ้งว่าทั้งนทั้งนั้นการเปิดตัวจริงก็ร่อทาให้ทั้งการแจกอีกทีหนึง่งถึงจะเสียที่ได้ เาเป็นพิธีมีความสนใจอยากมาขึ้นรถไฟไม่ว่าจะเป็นคนศาสตร์ใดไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนลาวคนจีนก็ตามก็สามารถที่จะเลือกเดินทางไปมาหาสูกันโดยพานเส้นทางนี้อย่างสะดวกสบายสามารถมาขึ้นรถไฟอยู่ทีละครดูมิจันของสปอร์าวได้โดยบริษัทเหลาซุงเรียววโก้จำกัดแมนได้ซื้อรถไฟ CR200J ฟูชิงซึ่งผลิตโดยบริษัทควมเทื่อนระวาง China Railway Group และ CRRC สามารถแลนได้ด้วยความไวสูงสุดอยู่ทีอย60กิโลเมตรต่อสั่วโมงแต่ว่าสามารถส้ำหอกความไวได้สูงสุดอีก2 0 0กิโลเมตรต่อสั่วโมงมาให้บริการ2ขบวนทับอิฐ โดยบริษัท China r a o Real Way Pro LCD จำกัดซึ่งเป็นบริษัทหวมนทืนที่อต่างโดยบริษัทา a o ละจีนในโซโปลาวโดยทื่นจดทะเบียน1.5พันล้านหยวนจากท่านผู้ชมมนวมันเป็นการรายงานข่าวเกี่ยวกับการวางรางรถไฟนัำตั้งแต่สถานีนครวิยงจันทร์จนหอดไซแดน ล้าจีนถือว่าในวางรางสำเร็จแล้วเป็นเทียมหอยละหอยเปอร์เซ็นต่แต่อตส่วงจากหลังสถานีนครดวงวิงจันทร์มาหาแถวเมืองหาไส่ฟองดโดยเฉพาะแมนมาถอดจุดฐานแรงถือว่ายังกําลังก่อสร้างกันอยู่ถือว่าจุดเขียดีย,ยังมุดยังมท่านแล้วเทือ่อตามทีเดี๋ยวเห็นตัวจริงอาจจะได้ก็แล้แต่ถือว่าเป็นพลสําเร็จอันยิงใหญ่อีก บาดเก่าหนึ่งของการวางรางรถไฟนำแต่สถานีนครวิ่งจันทร์จุดถึงไซเรนเหล่าจีนเราต้าองพิสูจนอเลไ,ไม่เป็นควบคืบหนา้าโครงการในงานข่าวเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟเหล่าจีนแต่นครวิ่งจันทร์จุดถึงไซเรนเหล่าจีนถือว่ามีการวางรางสำเร็จหนึ่งหอยเป็นเส้นเป็นทีเปียหอยแล้วที่จ่ต่อไป ลอถาเบิ่งตึมว่าสำหรับแผนการในการที่จะเปิดใส่ยางเป็นทางการหลดไฟเหล้าจีนในถ่ายปีนี้ก็คือถ่ายเยดือน12วันที่าที่2ทันว่าที่จะมาเทงนนี้เพิ่นจะเปิดนําใส่ถทดดิบอออันนี้ก็ลองถาล่อถาเบิ่งตามกฎเป็นจริงตามแรงข่าวจากทางการอย่างจริงจะเสือถือไห้กว่ามีการเปิดแถดดิบออลจอร์แานพุ้ซมขอบใจหลายสําหรับการติดตามพับช้มเดยตลอดมา ใจสหรับการกดไลค์กดแชร์ที่กดซับสไคร้ขอบใจสหรับการคอมเมนต์ที่สัส่งสรรและเราก็จะมาเจอกันอีกในะคลิปต่อไปสำหรับอีนโงสบายดี